คอยวาสนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโค้ชปุ้ม
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บุญมี
อ๋อรู้สึกดีใจนะครับวันนี้ที่
ค่ะ ค่ะเจอกันอีกแล้ว
เราได้มาเจอกันอีกแล้ว โอ้โห มันเหมือนบุญสัมพันธ์นะครับที่ได้เข้ามาอยู่ที่คฤหาสน์รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้มาอยู่คฤหาสน์ของบริษัท Top Up Tourist
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นศูนย์กลางของ
เรียนรู้
เรียนรู้
ค่ะแล้วก็เป็นบ้านของเจ้าของบริษัทด้วยที่สำคัญ
แล้วก็ อืม และเป็นระบบอัจฉริยะ ITS ศูนย์กลางของระบบ ITS โลก
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่ในประเทศไทย
ค่ะ
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือระบบนี้ท่านประธานท่านสร้างมาเพื่อคนไทย
ค่ะ
ที่ที่ที่กล้าสื่อสารว่าสร้างมาเพื่อคนไทยเพราะอะไรครับ เพราะว่าท่านมองเห็นปัญหาของผู้คนในประเทศไทยของเราและทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบนี้
ค่ะ
ทุกคนไม่เลิกใช้โทรศัพท์
ค่ะ
โค้ชปุ่มว่าจริงไหม
ค่ะ จริงค่ะ
มัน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 เลิกไม่ได้
ค่ะ ตั้งแต่เด็กอะค่ะตั้งแต่เด็กประถมเลยนะคะ
อืม
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลาจะไปรับลูกก็ต้องโทรศัพท์ไปไปถามละ
อืม
ว่าอยู่ตรงไหนนัดกันจุดไหนนะคะ แล้วนอกจากนั้นเหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับเด็กนักเรียนนะคะ นักศึกษาค่ะ เพราะว่าตัวแพลตฟอร์ม ITS ของเราอะค่ะ ค่ะ มีไซส์ให้เลือกนะคะ ตั้งสี่ไซส์นะคะ ที่จะเลือกใช้นะคะ เพื่อสมัครเข้ามา ไม่ว่าจะเข้ามาทำธุรกิจนะคะ หรือว่าเข้ามาใช้ระบบนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ ท่านสามารถซื้อกินซื้อใช้ช็อปนะคะ ผ่านระบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนกับว่าท่านเคยช็อปที่ Lazada ท่านก็เปลี่ยนจาก Lazada มาช็อปที่เรานะคะ แต่ท่านไม่สามารถมาช็อปกับเราได้ ถ้าท่านไม่สมัครเป็นสมาชิกกับเรานะคะ
อ่า
ค่ะ
ที่สำคัญ
ของพี่สมัครแล้วยังคะ
สมัครเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ปุ้มเองก็สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าเราไม่สมัครเป็นสมาชิกก็ไม่สามารถที่จะมาใช้ระบบ ITS ได้นะครับ เราต้องมาเป็น partner กับบริษัท Top Up Tourist ก่อน
ใช่ ค่ะ
เวลาที่เรามาเป็น partner กับบริษัท Top Up Tourist แล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับคืออะไรบ้างครับคุณปุ้ม
ค่ะ โอ้เยอะเลยค่ะ เอ่อ เราสามารถเลือกไซส์ได้นะคะ เพื่อที่จะเลือกสิทธิประโยชน์นะคะ ขอ เอ่อ เหมือนกับว่าสมมุตินะคะว่า หนึ่งแพลตฟอร์มนะคะ แพลตฟอร์มตัวนี้หนึ่งไซส์เนี่ยค่ะ เท่ากับว่าที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ค่ะ สามารถจะ เอ่อ ซื้อที่ดินแปลงเล็กๆ เป็นไซส์ S นะคะ ก็จะได้กระเป๋าตังค์หนึ่ง หนึ่งกระเป๋าสตังค์นะคะ ซึ่งกระเป๋าสตังค์หนึ่งกระเป๋าเนี่ยค่ะ สามารถแปลงเป็นเงินให้เราได้ถึงวันละ ห้าพัน บาท ค่ะสุดยอดไหมคะ
อืมโอ้โหเยอะมากนะครับเยอะมากเลย
ค่ะ ถ้าเราสามารถทำเงินได้เต็มกระเป๋าวันละ
อืม
ห้าพัน บาท เดือน เดือนหนึ่งอะค่ะ เราก็มี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พอใช้ไหมคะ
โอ้โห มหาศาลเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ่อและที่สำคัญผมก็เพิ่งได้ได้ยินได้ฟังแพลตฟอร์มวันนี้จากโค้ชปุ้ม โอ้โห ก็รู้สึกดีใจนะครับ
ค่ะ
นอกจากเอ่อสิ่งที่สื่อสารมาเมื่อสักครู่นี้ว่าเล็กสุดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็จะมีอีกระดับหนึ่งคือไซส์
แล้วก็ อืม
L ไซส์ M ค่ะ
อืม
ไซส์ M อะค่ะ ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งตะกี้ปุ้มลืมแจ้งไปนะคะว่าไซส์ S อะค่ะ สมัครนะคะ
อืม
ค่าสมัครอยู่ที่นะคะ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โห ทำไมถูกจังครับ
<laughs> เพราะว่าก็อย่างที่บอกอะค่ะ
<laughs> มันถูกมาก อืม
ท่านประธานทำไว้สี่ไซส์เพื่อให้เหมาะสมกับกระเป๋าสตางค์ของแต่ละบุคคลที่จะลงทุนนะคะ ไซส์ M อะค่ะ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ ไซส์ L นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดพี่ใหญ่ของเราเลยค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ อ่า ค่ะ จะมีการลงทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กับแปดสิบสาม บาทนะคะ
โอ้โห
ซึ่งแต่ละท่านก็เลือกตามกระเป๋าสตางค์ของเรา เพราะว่าท่านประธานพูดชัดเจนเลยว่าผมไม่ต้องการให้ใครมาลงทุนด้วยการกู้หนี้ยืมสินเขาเพื่อที่จะมาทำธุรกิจกับบริษัทของผมนะคะ นี่คือวิสัยทัศน์นะคะของเจ้าของบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นคนไทยนะคะ ซึ่งบางทีผมอาจจะเรียกท่านว่า เอ่อ ท่านประธานเคนนะคะ ท่านรองประธานรุ้งนะคะ ค่ะ ก็ซึ่งก็หมายถึง เอ่อ ตัวเจ้าของบริษัทก็คือคุณสรวัตรไกรสารสรวัตรนะคะ
อืม
ค่ะ
พอผมได้ฟังข้อมูลทั้งหมดจากโค้ชปุ้มแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจนะครับ
ค่ะ
ที่ที่ประทับใจเพราะอะไรครับ เพราะว่าสินค้าของเราเป็นซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันนะครับระบบอัจฉริยะ
ค่ะ
ITS เป็นซอฟต์แวร์นะครับ เป็นสินค้าที่มีสินค้าตัวเดียว ท่านไม่ต้องหอบพะรุงพะรัง นี่นี่คือจุดเด่นนะครับ
ค่ะ
เป็นเทคโนโลยีเป็นจุดเด่นที่เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐาน และที่สำคัญก็คือผ่านสคบเรียบร้อยนะครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับจดทะเบียนถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ล้านบาท
ค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ใช
โอ้โห
่ค่ะการลงทุนสูงมากค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดาอืม แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ ท่านก็ยังได้สร้างคฤหาสน์ถึง สี่ร้อย กว่าล้านบาท
ค่ะมูลค่าของคฤหาสน์ค่ะ
ให้เออ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม เฉพาะคฤหาสน์อย่างเดียวที่เป็นศูนย์กลางเรียนรู้ของ Top Up Tourist โลกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าสนใจนะคะ มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ อยากจะลงทุนเท่าไหร่ สนใจไซส์ไหนนะคะ ก็สมัครตามไซส์นั้นเลยนะคะ ซึ่งรายได้ต่อวันของแต่ละไซส์ก็จะต่างกันนะคะ ไซส์ S ทำรายได้ให้คุณสูงสุดนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ ไซส์ M อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไซส์ L นะคะ จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะคะ แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ก็เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่แบบเห็นนะคะ เหมือนกับที่เราสองคนเห็นนะคะแล้วก็เริ่มลงมือทำนะคะ
โอ้โห
แต่ถ้าคิดว่าอยากจะสมัครลองดูก่อน สมัครใช้แค่ต้องการที่จะใช้โปรมือถือราคาถูกของเรา สองพันเก้าสิบ บาทของเรานะคะ แล้วก็ได้ซิมไปหนึ่งซิมนะคะ ซึ่งวิธีการ ใช้ซิมอะไรยังไงอะค่ะ
วันนี้นะคะอยากจะมาบอกว่าโอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดอลังการ ใครไม่ทำไม่ได้นะคะ วันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ค่ะดิฉันเองนะคะ ได้รู้จัก Top Up to Rich โดยการแนะนำของเพื่อนนะคะที่ที่มาที่บ้านนะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้นำสูงสุดนะคะ ก็คือท่านจัมโบ้นะคะ และที่ขาดเสียไม่ได้นะคะ ก็คือท่านประธานของเรานะคะ ดิฉันเองเป็นนักธุรกิจนะคะ ค้าขายมีทั้งดีและทั้งชั่วนะคะ <laughs> คือไอ้ชั่วนี่ไม่ชั่วอะไรนะคะ คือว่าตั้งแต่เจ็ดแปดปีมานี่โอ้โหน็อกค่ะน็อกค่ะนะคะ ทั้งหลายๆท่านก็ทราบนะคะว่าเราน็อกกันยังไงนะคะ แล้วเราเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็เลยอยากจะเรียนว่าเอ่อโชคดีของดิฉันมากเลยค่ะ โอ้โห ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานเลยวันนั้นนะคะ ท่านอนุญาตบอกว่ามาพบได้ ดิฉันเองเนี่ย ถ้าจะทำอะไรนี่เกินร้อยนะคะ ไม่ไม่เกินร้อยไม่ใช่ดิฉันค่ะนะคะ ค่ะ เพราะว่า ต้องพิสูจน์ค่ะ ต้องพิสูจน์ ดิฉันนะคะ กับเลขาคู่ใจนะคะ บินตรงจากลำพูนเชียงใหม่นะคะ ค่าเครื่องบินหมื่นกว่าบาทเพื่อมาพบท่านประธานค่ะ เห็นไหมคะ เพื่ออยากจะทราบว่า บริษัทมีจริงไหม เพราะว่าดิฉันเองบอกตรงว่าไม่เคยทำ เอ็ม แอล เอ็ม เลยนะคะ ไม่เคยทำเครือข่ายเลย เป็นนักธุรกิจล้วนๆนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่า เอ่อ การที่เราจะเชื่ออะไรหรือว่าศรัทธาอะไรเนี่ยเราต้องพิสูจน์นะคะ เพราะไม่งั้นเวลาเราทำไป เราได้เงินทองแต่เราเสียเพื่อน เราเสียชื่อเสียงคุ้มไหมคะ ไม่คุ้มนะคะ ค่ะ อันนี้ดิฉันเองก็โชคดีค่ะมาพบท่านประธาน แต่สิ่งที่ดิฉันเปิดใจที่สุดเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะวิสัยทัศน์ของท่านประธานค่ะ ต้อง ต้องบอกว่า เอ่อ ท่านทำไม่ได้ทำเพื่อ เอ่อ ทั่วไปนะคะ ท่านทำเพื่อ ดิฉันถามท่านไปคำว่า ท่านก็ ถือ ถือว่าเป็นผู้ที่มีอันจะกินนะคะ ทำทำไม ใช่ไหมคะ ท่านก็บอกว่าเนี่ย ทุกวันนี้ อย่างคนต่างประเทศนะคะ ก็มากอบโกยเงินคนบ้านเราไปนะคะ แล้วทำไมคนไทยเรา ทำไมคนไทยเราไม่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มมั่ง ให้คนต่างประเทศตามคนไทยเรามั่ง อันนี้ดิฉันถือว่าโอ้โหสุดยอด และที่สำคัญที่สุดก็คือ